เก็บ Macadamia ไปเก็บมาจากไหนครับ โอ้โห เยอะมากเลยปีนี้
สวัสดีค่ะทุกคน DD Australia นะคะ วันนี้เราพาทุกคนมาเข้าป่ากันค่ะ มาตามล่าหาเจ้าอีสเตอร์ลิลลี่นะคะ มาดูกันว่าเจ้าอีสเตอร์ลิลลี่นี้หน้าตาจะเป็นยังไง จะสวยน่ารักขนาดไหน ตามเรามาดูกันเลยค่ะ
ดอกนี้ เรียกว่า Easter Lily หรือมีอีกชื่อหนึ่งเรียกว่า Naked Lily ฝนตก 2-3 วันที่แล้ว เขาก็เลยงอกออกมา
กิจกรรมตามล่าหาดอกไม้ป่านี้เด็กน้อยชื่นชอบมากๆเลยนะคะ ได้เดินป่าสนุกๆแล้วก็ยังได้ความรู้เพิ่มเติมอีกด้วยนะคะว่า ดอกไม้ป่ามันมีรูปร่างหน้าตายังไง มีดอกชนิดไหนบ้าง
Over here, Mama, over here. All the way into here. Look, look, look.
Where is it?
Behind the log.
Okay, you.
Going to go all the way to the log, okay?
What are you looking for?
It's the lilies and I already found one. Over there, it's the lily.
Where? Over there? You want to touch it? So pretty.
Can you bring one home?
No, we leave it with the nature. Hey, look, another one coming.
Yeah,
Probably this one. Look, they're growing. And this one too. Look, they'll grow soon.
I want to step on one.
Yeah, try not to step on it. กำลังจะเกิด เล็กๆฝนตกอีก 2-3 ครั้งก็จะเกิดแล้ว มีเยอะแยะเลยนะ นี่ไง เต็มเลยเนี่ย ถ้าเดินดีๆก็จะรู้ หน่อเขาอยู่ตรงนี้ นี่ไง เห็นไหม ถ้าเดินป่าพยายามอย่าเหยียบเขานะ ช่วงนี้ เขากำลังจะเกิดละ นี่ไงเต็มเลย เราเดินตามพ่อลูกดูว่า เขาจะเจออีกไหม ฝนตกหนักเมื่อ 2-3 วันที่แล้วนะคะ ตก มากก็แสดงว่า มันก็จะมีดอกไม้ป่างอก เราก็เดินมาดูกันนะคะ ว่าจะเจอดอกไหนมั่ง พาเด็กๆมาทำกิจกรรม หนึ่งที่สนุกสนาน หาดอกไม้ป่า
มีนกป่าหายากชื่อว่า Red-tailed Cockatoo อยู่ในป่าแห่งนี้ด้วยนะคะ เดินป่ามันก็ให้อะไรเราหลายๆอย่างนะคะ ให้ความสนุก ให้ความผ่อนคลาย ได้เห็นอะไรตื่นตาตื่นใจตลอดนะคะ ทุกช่วงฤดูกาลเลย ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ดอกไม้ ดูเพลินตาแล้วก็เพลินใจด้วยนะคะ
หลังฝนตกความเขียวขจีก็เริ่มมาแล้วนะคะ เต็มไปหมดเลย grass tree นี่ไง ใครไม่รู้จักนะ อันนี้ชื่อว่า grass tree เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไร หานกเจอไหม
Hey, Mama, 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 Mama.
Where is it?
Oh, no, what there? Over there.
พาแม่ไปดูแล้วมันอยู่ตรงไหนอะ
In the pen.
อ๋อ นี่ไง ก็เลยไม่ค่อยสวยมาก มันเป็นลิลลี่ป่านะคะ สีนี้สีสดมากเลย งามมากยาวด้วยดูสิ นี่ไง ก็เกิดมาอย่างเงี้ย โอ้ย สวยจังเลย ไหนคะ
Look over there. Look over there. Hey, stop. Look over there. If you want.
อ๋อ
And a ten a thing.
ต้องเข้าไปในป่า มันหลบอยู่ตรงนี้อะ เห็นไหมคะเนี่ย โอ้ย สวยจังเลย นี่ไง ดอกไม้ ดอกไม้ป่าของเรา สีสันสดใสมาก ชมพูหวานหวาน สวยจังเลยมันมาหลบอยู่ในดงเนี้ย ดูสิ แต่ละปีก็เกิดขึ้นช้าเร็วแล้วแต่สภาพภูมิอากาศนะคะ ปกติเขาจะเกิดช่วงใกล้ๆกับอีสเตอร์หรือช่วงอีสเตอร์เลย เขาเลยเรียกว่าอีสเตอร์ลิลลี่นะคะ เจออีกแล้วนะคะ กอเล็กๆ น่ารัก ดูสิ ตอมันจะเกิดแล้ว ดูถัดไปทางนี้ก็มีนะคะ เยอะเลย เดี๋ยวเดินมาให้ดู มี storm นะคะ มีพายุเข้า 2-3 วันที่แล้วดอกไม้ก็บอบช้ำ ดูสิ งามมาก อันนี้สีขาวๆเนาะ ยังไม่ค่อยชมพูเลย สวยเนาะ ดูป่าสิ ป่าอยู่ข้างหลังแล้วก็มีดอกไม้ ชมพูหวานๆ มันก็สวยดีเนาะ ป่าที่เราเดิน อากาศวันนี้ค่อนข้างอบอ้าวนะคะ เพราะว่าฝนจะตกอีกแล้ว แต่จะตกหนักไม่เท่าเมื่อ 2-3 วันที่แล้วนะคะ อากาศอบอ้าวคล้ายๆเมืองไทยเลย อากาศวันนี้ก็ทำให้คิดถึงเมืองไทยเนาะดีๆเจออะไรอ่ะ
Macadamia.
ไปเก็บ Macadamia สิ
See?
อยู่ตรงไหน นี่ไง พามาเดินป่าก็เจอต้น Macadamia เด็กน้อยชอบเก็บมากิน นี่ไงคะ ต้นมัน เด็กน้อย <laughs> เด็กน้อยชอบเก็บมากิน นี่ไง นี่ไง How long does it take for them to ripe?
13 days.
คือช่วงฤดูใบไม้ผลิ
Late autumn.
ปลายฤดูใบไม้ผลิก็จะเก็บผลผลิต เรามาเก็บทุกปีนะคะ
When they're ready to eat, when they fall on the ground.
ให้มันตก สามีบอกว่าให้ตกก่อน แล้วค่อยมาเก็บกันเนาะ เต็มเลยดูสิ โอ้โห เยอะมากเลยปีนี้ ดูสิ ไม่รู้ว่ามันเกิดได้ยังไงนะคะ เกิดเองตามธรรมชาติหรือว่าใครปลูก เพราะว่ามันอยู่ในเขตของป่าที่นี่นะคะ โอ้โหเยอะจริงๆ เข้าป่าก็เจออะไรที่เก็บได้ฟรีๆมันก็ดีเนาะ ไม่ค่อยมีคนรู้นะคะเรามาเก็บกันบ่อย หรือว่าเขา ไม่อยากจะเก็บกินก็ไม่รู้นะ แล้วนะดูชี้ เจออีสเตอร์ลิลลี่อีกแล้วนะคะ อ่ะเดินไปดูกันเลย สีนี้สีสดมากเลยอ่ะ เออ ดีดีชอบไหม ดีดีชอบสีชมพูไหม ดูอันนี้สีสดมากเลยอ่ะสวยมากเลย ดูสิโอ้โห งาม That's a little poly like our one. Look how big. This
It's how big?
is little poly.
It's what?
Little poly like our tree at home. They grow quite big.
How big is it?